มาดูกันต่อครับ <coughs> อันนี้จะเป็นเหรียญ 20 บาทครับ เหรียญ20 บาท อะไรครับ เหรียญ20 บาท ครบรอบอะไรเนี่ย150 ปีหรือยังไงเนี่ย ปี 2555 ครับ เหรียญ20 บาท ดูเอาครับ ดูเอาตามหน้าจอนี้ครับ <coughs> เหรียญ20 บาท ครบรอบ550 ปีหรือยังไงครับ โอ้ปวดลูกตานะ อ่านก็ แล้วก็อีกเหรียญครับ มาแพ็คคู่ครับ อันนี้เหรียญ5 บาท เรือหงส์นี่ครับ มีวัดด้วยนะครับ วัดอรุณหรือวัดอะไรครับ เหรียญ5 บาท เรือสุพรรณหงส์2530เหรอ อันนี้มีหลายเหรียญนะครับ อันนี้ยังมีหลายเหรียญ เหรียญ5เนี่ย อันนี้ก็แพ็คคู่ครับเนี่ยอันนี้ก็อยากขายครับ อยากขายครับ อยากขาย เหรียญ5 บาทนี่จะมีเยอะอยู่นะครับ เหรียญ5 บาทเรือหงส์เนี่ยเอามาแพ็คคู่กับเหรียญ20ครับ ดูเอาครับสนใจอันไหน ตามที่เห็นในรูปนี้แหละครับ 20 บาทกับ5 บาทครับ คนละพศ.